นี่ครับเข้าครัวมาครับมาดูยายจิทำกับข้าวครับ วันนี้ทำอะไรกิน
นึ่งปลา
นึ่งปลาฝีมือยายจิครับ ดูเด้ใกล้สุกหรือยัง โอ้โหนี่ครับปลากับผักครับปลาตัวนึ่งครับ ปลาหนึ่งตัวสองเท่าคือเก่าครับ นี่ครับรอสุกครับ นึ่งปลาฝีมือยายจิสุกแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ยตัวบางง่ายครับครับ เราตำแจ่วให้พร้อมครับ <laughs> ยาในแอมบแซบเราวะ นี่ครับหนึ่งผักบุ้งกับกะหล่ำครับ ปลาในหนึ่งตัวครับวันนี้ครับ ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับ <laughs> ยายจีเพิ่นบอกมากินข้าวเด้อว่าซั่น นึ่งปลาสุกแล้วครับ พยายามเข้าไปเห็นแล้วครับบางอย่างเนี่ยถ่ายคลิปออกมานึ่งปลาสุกแล้ว อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้แอมครับ เช้าๆครับนี่ เปิดร้านเรียบร้อยครับ ไปครับ แม่บ้านศูนย์แล้วบ่ไปกินข้าวให้เพิ่น ครับ เรียบร้อยครับกับข้าวครับ <laughs> ยายจีเพิ่นเอามากินข้าวเร็วๆเพิ่นว่าฮะสิได้เอ็ดเวียกต่อนี่ครับหนึ่งปลาในครับคือเก้าครับ <laughs> หนึ่งผักขาดบ่ได้ครับแจ้วครับ ลงมือครับอ๋อมักสลีน้อยไปครับนี่ อื้อเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง หอมใบมะกรูดครับเราใส่ อย่างตุยเอาเลยครับท้องมัน อื้อหือหม่องแซ่บที่สุดครับ หนังท้อง อืม อืม แซ่บหลาย อืม คำเข้าง่ายครับ คุณนะครับ เรายัดหัวใส่ไข่ใส่ท้องอีก อ้าย อืม เจ้าประหยัดเล็กพี่น้อง กระล่ำครับ เปิดร้านแล้วพอดีครับกินข้าวแล้วก็ไปกวดทำความสะอาดต่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้อยๆอยู่ในซอยพี่น้องเอ้ย ฝีมือยายจี้นี่ไม่เคยตกกับแซ่บตลอด ดีนะปลามันไม่มีก้างแล้วเนี่ย แต่เนื้อ อืมเจียวปลาแดก อืม แซ่บหลายครับ